โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามาตั้ม Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Burnout ภาค 3 นะครับผมหลายๆคนอาจจะเกิดไม่ทันหรือเปล่า คือถ้าคนที่เคยทันเล่นเกม Burnout เนี่ยน่าจะมีอายุค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผมก็คือน่าจะ 20 บวกทุกคนแหละนะครับผม สำหรับเกมนี้นะครับก็เป็นเกมแข่งรถนะครับแล้วก็สามารถชนกันได้นะครับคือเกมนี้มันเน้นชนกันอย่างเดียวเลยนะครับเพราะว่าชนกันแล้วมันก็จะได้ในตัดนะครับผมเอามาแบบว่าทำให้รถเราเร็วขึ้นนะครับผมซึ่งเกมนี้หลายๆคนอาจจะทันตอนช่วง Play 2นะครับแต่หลายๆคนผมคิดว่าน่าจะทันตอนเป็นตู้เกมมากกว่านะครับตู้เกมที่หยอดเหรียญ10 บาทนะทุกคนตามห้างนะทุกคนผมว่าหลายๆคนน่าจะเคยเล่นอยู่นะครับผมนะซึ่งวันนี้ผมกลับมาเล่นก็เพราะว่าผมคิดถึงเกมนี้มากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นแบบ World Tour กันเลยดีกว่านะครับผมไป let's go ไปกันที่ USA นะครับนะไปด่านไหนก่อนดี ด่านแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับผม let's go ไปเกมนี้ก็เหมือนเป็นเกมดักแก่นิดนึงนะใครที่ทันก็คืออายุก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ <laughs> ไม่ได้บอกว่าผมแก่หรือว่าคนดูแก่นะแค่ว่ามีอายุพอสมควรนะครับผมซึ่งเกมนี้ผมเล่นในคอมพิวเตอร์นะครับใช้โปรแกรมจำลองเล่นเอานะครับผมไม่มี Play 2นะแล้วก็ผมว่าเล่นในโปรแกรมรู้สึกว่าภาพจะสวยกว่านะครับผมมาพร้อม 3 2 1 go let's go ไป มาถึงแล้วครับผมจังหวะนี้เดี๋ยวเยามาตั้มต้องเบียดครับเบียดแบบนี้เรียบร้อยไปดีครับเรียบร้อยไปดีครับ ผมมาเรียบร้อย <laughs> กะจะไปชนเขาโดนเขาชนแทนอะไรวะเนี่ย ไปไปไปแข่งกันทั้งหมด2รอบ เราต้องเอาที่1กลับมาให้ได้นะครับผมโอ้โหรู้สึกว่ามันจะเร็วกันเหลือเกินแต่ละคันนะครับผมเดี๋ยวผมเล่นอันดับ4ก่อนเลย นี่ไง เอาในตัดมาใช้ก่อนนะครับ นี่ถ้าเล่นตู้เกมนี่จะมันมากเลยนะไปจอยพวงมาลัยนะแล้วก็หมุนกัน มันมากนะครับ ใครทันบ้างใครทันบ้างบอกหน่อยโอ้โห เดี๋ยวเมื่อกี้ผมชนเขาไม่ใช่เหรอทำไมกลายเป็นว่าผมชนกำแพงวะ <laughs> อะไรวะเนี่ยเกมนี้นี่ขับนำไม่สนุกนะครับต้องขับตามนะฮะทุกคน ต้องขับตามเดี๋ยวหมายเลข4หมายเลข3มานี่มานี่มานี่มาใกล้ๆหน่อยขอเบียดหน่อยอุ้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 ยขอเบียดหน่อยขอเบียดหน่อยนี่ไงเรียบร้อยไปครับผม เดี๋ยวไอ้สองคันหน้าไอ้สองคันหน้า เดี๋ยวโดนแน่เดี๋ยวโดนแน่จังหวะนี้มาเรียบร้อยไปอีกหนึ่งคันครับ ชนกันมันเลยครับจังหวะนี้ อันดับหนึ่งว่าไงอันดับหนึ่งว่าไงอันดับหนึ่งเบียดไปดิครับอุ้ยไม่โดนเบียดไป เบียดไปเบียดไปเดี๋ยวดูโอ้โหติดใจรักก่อน นี่แน่นี่แน่โอ้โหไปฮะล้อกระจาย <laughs> โคตรมันครับผมกลับมาเล่นอีกทีก็สนุกนะครับนะตรงนี้ดิฟเลยดิฟเลยดิฟเลยโอ้โหดิฟไม่สวยเท่าไหร่มาครับรอบแรกเรายังนำอยู่นะครับผมแต่อย่างที่ผมบอกครับเกมนี้นำไม่สนุกนะครับผมต้องจอดรอนิดนึงจอดรอนิดนึง จอดรอนิดนึงครับจอดรอนิดนึง มา มาใครวะใครมันชนผมวะ มาที่มาดิ มาเพิ่งรอบแรกอยู่ ไหนใครอุ้ยโอ้โหโดนชนเบียดคืน เบียดคืนอุ้ยเบียดคืนเบียดคืนเรียบร้อย <laughs> โอ้สะใจว่ะรู้สึกว่าเราจะนำมาไกลนะครับรู้สึกว่าฝีมือเรานี่ค่อนข้างที่จะเทพเกินไปนะ AI ตามเราไม่ทันนะมาแล้ว มาแล้วจังหวะนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ชนอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวแรงเกินแรงเกิน มาครับจังหวะนี้ จังหวะนี้ครับเรียบร้อย <laughs> สะใจ วู้ฮู้โคตรมันโคตรมัน มา ว่าไงอันดับไอ้เดี๋ยวเอ้ามันชนเอง <laughs> มันชนเองผมไม่ได้ชนมันนะเมื่อกี้ อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยมาแบบงงๆครับผมมาแบบงงๆ เดี๋ยวมันใกล้จะถึงเส้นชัยยังเนี่ย น่าจะใกล้แล้วน่าจะใกล้แล้วเบียดกันเบียดกันเบียดกันเรียบร้อยอุ้ยเราเรียบร้อยแทนจังหวะนี้จังหวะนี้ หนึ่งคันครับผม หนึ่งคันครับแล้วก็เอาอีกคันนึง อีกคันนึงว้าวโคตรมันไอ้คันนี้ตามผมอยู่เบียดมันเบียดมันเบียดมัน เอ้ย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  เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งคันครับ ไอ้คันนี้ว่าไงคันนี้ว่าไงเดี๋ยวมันใกล้เส้นชัยแล้วเดี๋ยวเราต้องรีบแล้วไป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  มันใกล้เส้นชัยแล้วเดี๋ยวเราไม่ได้อันดับหนึ่ง ตรงนี้ตามมาตรงนี้ตามมาติดติด ตามมาติดติดครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มา นี่ไง <laughs> อู้มันว่ะ โคตรสะใจเลยครับทุกคน มาจังหวะนี้ จังหวะนี้เบียดไปอุ้ยอุ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้วไปเข้าเส้นก่อนเข้าเส้นก่อน ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเราไม่ได้อันดับหนึ่งเนี่ยครับผม เดี๋ยวไปทีนึงไป แข่งทั้งหมด2รอบนะครับผม สนามนี้เราจำทางได้แม่นมากนะครับเพราะว่าเล่นบ่อยมากนะโดยเฉพาะไปห้างทีไรก็ เล่นด่านนี้เป็นด่านแรกนะครับ เย่ผมกำจัดรถไปได้กี่คันวะเนี่ย ไปได้11คันนะครับผมโอ้โห โคตรมันนะบอกเลยนะฮะเป็นเกมคลาสสิกที่ยังมีเสน่ห์อยู่นะทุกวันนี้นะครับผม ภาคใหม่นี่ก็ยังไม่ค่อยสนุกเท่าภาคนี้นะ ผมว่าภาคนี้สนุกสุดละนะครับคิดถึงสมัยหัวเกรียนๆเนาะตอนเป็นเด็กนะครับผมก็ใช้ชีวิตอยู่กับร้านเกมค่อนข้างเยอะนะครับ เราต้องการอันดับหนึ่งนะครับถึงจะได้เหรียญทอง ไปครับจังหวะนี้ อ๋อในตันไปนิดนึงโอ้ในตันยังไม่มาในตันยังไม่มายังไม่มียังไม่มีดูตูดไปก่อนดูตูดไปก่อนดูตูดแล้วก็โอ้โหโอ้โหโดนโชนนะ แล้วเข้ากำแพงด้วยตามตูดไป ตามตูดไปแล้วเบียด เบียดเอ้าชนก่อน <laughs> อะไรวะเนี่ยโอ้โหจังหวะนี้ เบียดมันเรียบร้อยได้หนึ่งคันครับผม คันแรกโดนไปแล้วคันที่สองเตรียมตัว คันที่สองเรียบร้อย <laughs> ไป ไหนอันดับหนึ่งมันอยู่ไหนเราจะต้องตามมันไปครับ นี่ตามมันไปตามมันไป เดี๋ยวเราต้องเบียดไปให้ได้นะครับผมไปครับอันดับสอง อันดับสองว่าไงเรียบร้อยไปดีครับเบียดแบบเต็มๆเลยครับเมื่อกี้นี้ สุดๆครับผมสุดๆโอ้แล้ววิ่งย้อนสอนด้วยโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว รถเยอะมากรถเยอะมากเราไม่ค่อยเน้นนำเท่าไหร่นะครับเราเน้นตาม ไปเล่นมันนะ ตามไปเล่นมันตามไปเล่นมันเตรียมตัวเตรียมตัวไอ้ที่เหลือไอ้ที่เหลือระวังระวังตูดไว้ให้ดี เดี๋ยวฉันจะตามไปเล่นงานพวกแกเอ้า เขาจะใจไปก่อน <laughs> ไม่ทันนะเมื่อกี้โอ้อะไรวะ เอาจับเวลาครับผม จับเวลาต้องหาในตัดเพิ่มก่อนแล้วตรงนี้ไอ้หาในตัดหาในตัดโอเคหาในตัดเพิ่ม โอเคไปฮะ จับเวลาแล้วต้องห้ามชนนะ ห้ามชนห้ามชน เราจะได้แบบว่า ได้เหรียญทองนะครับผม ไปโหวิ่ง165ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับตีเป็นกิโลแล้วเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โหโอ้โหทาง เอาเรื่องอยู่นะ ทางเอาเรื่องอยู่ทางเอาเรื่องอยู่ไปครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยเล่นขอบทางไปแล้ว โอเคโอ้โหทางโค้งเยอะเหมือนกัน เรากระดิบมันเลย วู้ฮู้ อุ้ยมันว่ะเฮ้ยรถไปไหนหมดวะ รถมีน้อยว่ะแบบเนี้ย ไปครับไปครับ เฉียวนิดนึงขอในตัดนะครับผม เย่ ไปไปติดในตัดตลอดทางอะตอนเนี้ย ไปครับ โอ้โหโอ้โห drift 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 โคตรมันนะทุกคน วู้ฮู้ คิดถึงสมัยเพทูเนาะตู้เกมอะไรแบบนี้ไปครับโหอันดับหนึ่งอยู่แล้ว โอ้โหเป็นไง รอบเดียวผ่านเลยครับไม่มีชนด้วยนะ สุดยอดสุดยอดผมมีอะไรวะเนี่ย New Grand Prix Event มันคืออะไรอะ Compact Grand Prix นะครับผมแล้วก็คือขับรถ Compact นั่นเองนะครับ มาครับอันดับหนึ่งคือเหรียญทองนะครับผม จังหวะนี้ดูตูดไปดูตูดไปดูตูดไปดูตูดเอาเดตัสไปก่อน แล้วจังหวะนี้ จังหวะนี้ จังหวะนี้เร่งเร่งแล้วก็เบียดไปครับผมเบียดไปครับเบียดไปครับเรียบร้อยคันแรกเป็นของเราครับผม ไปไปไปเข้าเลนในไปเลย เข้าเลนในไปเลยครับจังหวะนี้ จังหวะนี้เรียบร้อย <laughs> มาแล้ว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 อุ้ยไม่ทันไม่ทันกะระยะไม่ถูกกะระยะไม่ถูกกะระยะไม่ถูก <laughs> สุดยอด ไปครับไปครับจังหวะนี้เอาเบียดเบียดโอ้ยไม่ทันไม่ทันเดี๋ยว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  จังหวะนี้แหละทันเรียบร้อย <laughs> ไป let's go ไอ้ที่เหลือว่าไงที่เหลือว่าไง เอาที่เหลือว่าไงเบียดไปดิครับเรียบร้อยตายคาที่เดี๋ยวผมจะเก็บทีละคันนะครับผม เอามันอย่างเดียวเว้ยตอนเนี้ย อันดับ3เหรอว่าไงอันดับ3เรียบร้อยแตกหนึ่งสวยพี่สวย ไปครับโอ้โหทางเหมือนเป็นทางลัดเลยตรงนี้ เบียดไป เบียดไปโอ้โหได้หนึ่งคันครับผม โอ้โหอีกหนึ่งคัน เดี๋ยว อีกหนึ่งคันโอ้โหไม่ได้ แต่คันนี้เสร็จโจร <laughs> เต็ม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 อุ้ยโอ้โหโดนเอาคืนโดนเอาคืน เดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อน หลบก่อนเรียบร้อยตายพอดีเลยกู <laughs> อุ้ยดูอยู่ดับหกเลยเหรอ นี่ไงเบียดไป สะใจครับ takedown ไปครับผมกะจะ takedown ให้แบบว่าได้เยอะๆจะได้รถใหม่นะครับผม ไปเอาความมันอย่างเดียวครับตอนนี้มาอย่างเดียวแล้วเบียด เบียดไป เบียดไปอุ้ยโอ้ ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึง โดนเต็มๆอันดับ5ว่าไงอันดับ5ว่าไงอันดับ5ว่าไงครับ ไม่ได้ อันดับ4ว่าไงโอ้ได้ว่ะได้ว่ะ มาแล้วมาแล้ว ไนโตรไนโตร ไนโตรมาแล้วไนโตร จังหวะนี้เบียดไปดิครับเรียบร้อยเอ้าไม่เรียบร้อยเหรอไม่ได้ว่ะเมื่อกี้ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ มาครับมาครับจังหวะนี้ เรียบร้อยไปเรียบร้อยไป วู้ฮู้แต่จะหมดแล้วเดี๋ยว ชนตูดไปได้ทีนึง ชนตูดไปได้ทีนึง เข้าทางลัดชนไปเรียบร้อยไปดีครับ เสร็จโจรเสร็จโจร อีกหนึ่งคัน <laughs> ว้าวโคตรมันเลยว่ะ สะใจมากเวลาชนเลยนะฮะ โอ้สะใจมากสะใจมากโคตรมันโคตรมัน โอ้ถ้าเล่นตู้เกมจะมันกว่านี้นะทุกคน <laughs> แล้วก็หยอดเหรียญพร้อมกันอ่ะมันจะแข่งด้วยกันได้นะครับผม โคตรมันครับบอกเลย โอเค drift โชว์ drift โชว์นี่โอ้อันดับหนึ่งครับชิวๆฮะทุกคน วู้ฮู้เย่เหรียญทอง มาสนามนี้จะไม่พลาดครับเราต้องเอาอันดับหนึ่งให้ได้นะครับผม แต่ก็ต้องอาศัยความมันด้วยนะครับโอเคดูตูดไปดูตูดไปเอาในตัดเอาในตัดเอาในตัดนิดนึงแล้วก็เบียดเบียดไป นั่นแหละคันแรกของเรานะครับ คันที่สองคันที่สามเดี๋ยวว่ากันนะ มา ไปครับผมอีกหนึ่งคันฮะโอ้โห เอาอีกหนึ่งคันอุ้ยอุ้ยอีกหนึ่งคันไปครับผม <laughs> วู้โคตรมันโอเค drift โชว์ drift โชว์แล้วก็เบียดไปอีกหนึ่งคันครับ โอ้ยมันจัดมันจัดเอารอก่อนรอก่อนรอก่อน รอที่เหลือก่อนรอที่เหลือก่อนเอาไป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 ที่เหลือมาแล้วอันนี้มันไม่รอใคร มันไม่อาศัยความมันไม่ <laughs> อ่ะจอดรอจอดรอจอดรอ มันมีเกาะกลางด้วยสนามเนี้ยอันตรายเลยครับผมอันตราย จังหวะนี้อุ้ย พลาดนิดนึง พลาดนิดนึงทำเป็นนะทำเป็น <laughs> มาแล้ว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  มันมาแล้วมันมาแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้เบียดไปครับผมเรียบร้อยเอ้า โดนรถชนอีก <laughs> อะไรวะเนี่ย พลาดพลาดไปกี่พลาดว่าไงที่สองว่าไงที่สอง ว่าไงโอ้โห เรียบร้อย ชนเต็มเต็มเลยว่ะ โอ้ไม่ไหวจะเคลียร์ครับรถ สนามนี้เยอะมากนะครับผม เยอะจริงอะไรจริงมาครับเบียดไปฮะเบียดอีกทีนึง ไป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  เบียดอีกทีหนึ่งครับผมเรียบร้อยไปโอ้โหชนรถใหญ่ด้วย เอาเบียดคันนี้เบียดคันนี้ไป ที่เหลือว่าไง นำแล้วนำแล้วนำมาทำไม <laughs> ชนไปเต็มๆโอเคครับมีโอกาสอยู่มีโอกาสอยู่ เบียดมันไป เรียบร้อย <laughs> แล้วก็เข้าเส้นชัยครับผมจังหวะนี้อันดับหนึ่งครับ สุดยอด นี่บวกอีก6คะแนนนะครับผมกลายเป็น13ชนะพอดีนะ <laughs> เหรียญทองครับผมได้รถมาอีก4คันนะมีอีเวนต์ปลดล็อกอีกนะครับโอ้โหสุดยอดแห่งความมันครับสนามนี้โอเคครับผมวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยละกันนะครับผมที่สำคัญเลยครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผมบ๊ายบาย